สวัสดีครับผมคลิปนี้เข้าสู่โหมดพลังงานฟรีจากแสงแดด ใช้ในสวนเกษตรอีกแล้วครับ นี่คือชุดอุปกรณ์ที่ผมใช้ตัดต่อทำงานนะครับในสวนไม่มีออฟฟิศเป็นชุดคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีพัดลมเก่าตัวหนึ่งก็เปิดทุกวันตั้งแต่มีแสงแดดจนกระทั่งถึง 5 โมงเย็นครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะ ขุมพลังหลักนี่เลยครับ ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 610 วัตต์ เป็นของ Solar PPM รับแสง 2 ด้าน ผมใช้แค่แผงเดียว ผ่านอุปกรณ์อีกชุดหนึ่งครับ หลักๆเลยก็คือนี่เลยครับ บัคคอนเวอร์เตอร์กับอินเวอร์เตอร์ 3,500 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ และนี่ก็คือบัคคอนเวอร์เตอร์ที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมาใช้ได้สักประมาณ 2-3 วันนะครับ เห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับ หลายท่านที่มีแผงโซลาร์เซลล์แต่ยังไม่มีแบตเตอรี่ ก็สามารถดึงพลังงานฟรี จากแสงแดด ผ่านบัคคอนเวอร์เตอร์มาใช้งาน กับอินเวอร์เตอร์ก็ได้ หรือจะใช้แบบฟรีสุดๆ มาใช้กับอุปกรณ์ DC อย่างเช่นปั๊มน้ำ DC ที่ผมกำลังทดสอบอยู่นี้ แล้วก็พัดลม DC ตัวเล็กๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ หลอดไฟ DC ยิ่งง่ายเลย ไม่ต้องผ่านอินเวอร์เตอร์ก็ได้นะครับ การต่อใช้งานก็ง่ายๆครับ แค่เอาไฟจากแผงมาต่อเข้าบัคคอนเวอร์เตอร์ผ่านอินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์ก็ได้ 24 โวลต์ก็ได้ 48 โวลต์ก็ได้ เพราะว่าเราสามารถปรับแรงดันที่บัคคอนเวอร์เตอร์ได้นะครับ ตัวนี้ผมปรับแรงดันไว้ที่ 28 โวลต์เพื่อจ่ายแรงดันให้กับอินเวอร์เตอร์และก็ใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่พัดลมด้วย ตอนนี้กระแสอยู่ที่ประมาณ 3.5 แอมป์ครับ ก็คือไม่เยอะอะไรมากมายเลย สามารถใช้ได้ปกติใช้ได้ทั้งวัน ใช้มาหลายวันแล้วนะครับ ก่อนจะทำคลิปนี้ ก็เสียบหัวแรงเชื่อมอะไรนิดๆหน่อยๆไปด้วยนะครับ พร้อมเปิดคอมพิวเตอร์พัดลมอย่างที่บอก หัวแรงก็ร้อนปกติ ตัวนี้เป็นบัคคอนเวอร์เตอร์ที่รองรับแรงดันได้ถึง 80 โวลต์นะครับ ในสเปคเขานะ ซึ่งปรับ แรงดันได้ตั้งแต่ 12 โวลต์ 24 36 48 ก็คือ ขึ้นอยู่กับกำลังของแผงด้วยนะครับ ก็คือผมใช้กับแผง 610 วัตต์ 48 โวลต์ โดยไม่มีแบตเตอรี่ ใช้งานโดยตรงกับอินเวอร์เตอร์ได้เลย รองรับแรงดันที่ 60 โวลต์นะครับ เพราะว่าผมดูค่า capacitor เนี่ยมัน 100 โวลต์ ซึ่งผมก็มีแผง 610 วัตต์ 48 โวลต์ ก็ต่อตรงเข้าไปนะครับ แล้วก็วัดแรงดันดูแรงดันที่ออกจากแผงตอนนี้ 49 โวลต์นะครับ โดยประมาณ ก็เปิดเบรกเกอร์ตามปกติครับ ผมตั้งแรงดันไว้ที่ 28 โวลต์แล้วนะ เดี๋ยววิธีการตั้งเดี๋ยวจะบอกทีหลังนะครับ เปิดอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็คือไม่มีแบตเตอรี่ ใช้แรงดันไฟจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ แต่ต้องปรับลดลงมา ตอนนี้มีไฟ 220 โวลต์ออกมาแล้ว ก็ทดสอบเปิดสว่านไฟฟ้าให้ดูครับ อันนี้กระชากแอมมาที่ 15-16 แอมป์ โอเค ผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะ อันนี้ฉลุยครับ ทดสอบกับหินเจีย ตอนนี้คือใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ผ่านอินเวอร์เตอร์ ก็กระแสนิ่ง ๆ อยู่ที่ 12 แอมป์ แจ่มครับ ตัวนี้แรงมาก ทีนี้ผมจะทดสอบเปิดปั๊มน้ำ DC ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์ 130 วัตต์ที่ผมซื้อมา 4 ปีแล้วแหละ ก็ถอดอินเวอร์เตอร์ออก ต่อปั๊มน้ำ DC เข้าไป พอเปิดเบรกเกอร์แค่นั้นแหละครับ อย่างที่เห็นเลยน้ำแรงมาก และที่สำคัญครับ อันนี้ผมต้องรีบปิดเพราะว่า boost กระแสมาถึง 20 แอมป์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยแผงผลิตได้เต็มที่เนี่ยช่วงแดดจัดประมาณ 14-15 แอมป์นะครับ แต่ผ่านบัคคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้เนี่ย boost กระแสขึ้นมาถึง 20 แอมป์ตัวนี้ถือว่าเป็น MPPT ย่อมๆเลยนะครับ ก็คือราคาไม่ถึง 500 บาทนะที่ผมซื้อมาเนี่ย สังเกตด้วยดีตรงค่ากระแสนะครับ ถือว่า boost มาได้สูงได้ดีเลยทีเดียว ก็ต่อชาร์จกับแบต 12 โวลต์ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถปรับลดแรงดันได้ ถ้าจะต่ออุปกรณ์ที่มีแรงดันไฟ 12 โวลต์ก็ปรับลดลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นพัดลม DC 12 โวลต์ตัวเล็กก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ต่อตรงจากแผงเลยนะ ไม่ผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ DC นะ ก็คือดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาใช้ได้เลย เปลี่ยนแสงแดดเป็นพลังงานฟรีได้เลยนะครับ ด้วยการปรับลดหรือเพิ่มแรงดันตามที่เราต้องการครับ โดยใช้ VR ตัวเล็กๆนะครับ เขามีให้ปรับแค่แรงดันนะครับ ตัวนี้เป็นกระแสคงที่ 20 แอมป์ก็คือ ถ้าเราต่อโหลดเข้าไปจะจ่ายตามโหลดจริงนะครับ จ่ายกระแสตามโหลดจริง ปรับแอมป์ไม่ได้ แต่ปรับโวลต์ได้ก็คือถ้าใครมีพัดลม 12 โวลต์ก็ปรับลงมา 12 โวลต์แล้วก็ต่อพัดลม DC 12 โวลต์จากบัคคอนเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับ ไม่ผ่านอินเวอร์เตอร์ ถ้าใครมีพัดลม DC 24 โวลต์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า 24 โวลต์เนี่ยก็ ปรับเป็น 24 หรือ 27 โวลต์ประมาณนี้แหละ ก็สามารถนำอุปกรณ์ไฟฟ้าพัดลม DC หรือแม้กระทั่งหลอดไฟ DC ปั๊มน้ำ DC พวกนี้เนี่ยมาใช้งานได้เลยจากแผงโซลาร์เซลล์ที่เรามีอยู่นะครับ แล้วบัคคอนเวอร์เตอร์มันทำงานยังไง บัคคอนเวอร์เตอร์ก็คือตัว Step Down ครับ ก็คือมันจะลดแรงดัน ตามที่เราต้องการจากแผงโซลาร์เซลล์ให้เราได้นำออกมาใช้งานได้เลย เราอยากใช้ระบบ 12 โวลต์ก็ปรับเป็น 12 โวลต์ อยากใช้ 24 โวลต์ ก็ปรับเป็น 24 โวลต์ ตัวนี้สามารถปรับได้ถึงระบบ 48 โวลต์นะครับ ซึ่งผมยังไม่มีอินเวอร์เตอร์รองรับ มีแค่ 24 โวลต์ ก็เลยปรับใช้กับอินเวอร์เตอร์ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้มันจะทำงานที่ประมาณ 25 โวลต์นะครับ ใครมีแผง 36 โวลต์ 48 โวลต์เนี่ยก็สามารถ นำอุปกรณ์ตัวนี้มาต่อใช้งานโดยตรงกับอุปกรณ์ DC ได้เลย อย่างที่บอกไป ปั๊มน้ำ DC นะครับ พัดลม DC ประมาณนี้แหละ หรือว่าจะใช้กับหม้อหุงข้าวขนาด 400 วัตต์ ประมาณ 1 ลิตร พวกนี้ก็ยังได้เลยนะครับ เพราะว่า สว่านตัวนี้ 400 วัตต์นะครับ ก็ยังใช้งานแบบฉลุยเลย ที่ test ในคลิปเนี่ยผม test สั้นๆนะครับ แต่ผมใช้งานมา ก็หลายนาทีเหมือนกัน โดยผ่านอินเวอร์เตอร์นะ คือเราสามารถปรับลดแรงดันได้ และที่สำคัญมันราคาถูกด้วย อันนี้ผมสั่งซื้อออนไลน์มาใช้งานเองนะครับ เห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์ เพราะว่าผมมีอินเวอร์เตอร์ 24 โวลต์ตัวหนึ่ง แต่ก็ยังไม่มีเวลาประกอบแบต 24 โวลต์นะครับ ก็เลยซื้อบัคคอนเวอร์เตอร์ มาต่อรับไฟจากแผงป้อนให้อินเวอร์เตอร์ แล้วก็เอาไฟจากอินเวอร์เตอร์ 220 โวลต์ไฟบ้านเราเนี่ย มาเปิดคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชุดนี้ พร้อมทั้งใช้กับสว่านหินเจียพวกนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่ทำงานตลอดครับ ก็คือช่วงเช้าๆเวลามีแสงเนี่ยแรงดันเปิดจะอยู่ที่ 25 โวลต์นะครับ ถ้าแผงผลิตมาแรงดันที่ประมาณ 25 โวลต์ก็จะเริ่มทำงาน แล้วเวลาแรงดัน drop ลงในช่วงเย็นๆเนี่ยก็ตัดตัวเองอัตโนมัติ ไม่มีกระแสไหลในวงจร อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง เรามีแค่แผงโซลาร์เซลล์อาจจะมีกันอยู่แล้วนะครับ ก็ ลองหาซื้อบัคคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้มาลดแรงดัน แล้วก็นำไปใช้งานกับอินเวอร์เตอร์หรือนำไปใช้กับพวกพัดลม DC หลอดไฟ DC ในตอนกลางวันได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ ถ้าใช้อุปกรณ์ DC โดยตรงไม่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ ต่อใช้งานก็ง่ายมีแค่ in กับ out ฝั่ง in ก็คือ เอาไฟจากแผงเข้ามา แผงต้องมีแรงดัน มากกว่า 24 โวลต์นะครับ แผง 36 โวลต์ พวก 300-400 วัตต์เนี่ย ก็สามารถ นำบัคคอนเวอร์เตอร์มา ต่อ ลดแรงดัน ใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เรามีอยู่ได้ หรือถ้ามีอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วเหมือนที่ผมใช้เนี่ย แต่ยังไม่มีแบตเตอรี่ มีแผงอยู่แล้วก็สามารถนำบัคคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้มาต่อใช้งานได้เลย ใช้ไฟ 220 โวลต์ได้เลยนะครับ ในช่วงกลางวันนะ อันนี้ผมทดสอบใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ให้ดูเผื่อจะมีประโยชน์ มันก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากอะไร รายละเอียดอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ ก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดก่อนตัดสินใจได้เลย ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม